สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าพูดถึงแล้วก็ต่างแบบว่าติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆนะคะสำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้ผลงานของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีงานเข้ามาเนี่ยตลอดนะคะแล้วก็งานเนี่ยก็คือแบบแน่นจริงๆหลายๆคนเนี่ยนะคะได้เห็นผลงานของเธอแล้วก็ต่างแบบว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าปีนี้เป็นอีกปีดาวรุ่งของยูกิเลยนะคะ ซึ่งเธอเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าแบบเต็มที่เนี่ยทุกงานเลยนะคะเราก็ได้เห็นแฟนๆก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นนะคะที่ถือได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับยูกินะคะก็คือแบบครอบครัวของเธอนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบว่าคอย support นะคะแล้วก็คอยแบบว่าส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยไม่ขาดสายจริงๆทุกครั้งนะคะที่เห็นเธอไปออกงานก็มักจะมีคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะคะไปด้วยตลอดแล้วก็เรียกได้ว่า support ตลอดเลย แต่ว่ากว่าที่ยูกิเองนะคะเธอเนี่ยจะมาถึงจุดนี้แล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าแบบเธอผ่านอะไรเนี่ยมาเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าชีวิตบนเส้นทางหมอลำของเธอเนี่ยก็คือแบบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองเนี่ยนะคะก็แบบว่าผ่านอะไรเนี่ยมาเยอะนะคะทั้งการแบบว่าเดินสายประกวดร้องเพลงแพ้บ้างชนะบ้างนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอก็แบบไม่ยอมแพ้นะคะแม้ว่าแพ้เนี่ยเธอก็สู้ใหม่ จนเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นในความสำเร็จของเธอนะคะแล้วเธอก็เรียกได้ว่ามุ่งมั่นแล้วก็พยายามมากๆเลยเราก็เห็นถึงความเก่งของเธอเนี่ยมาโดยตลอดนะคะก็ถือได้ว่ายูกิเองเนี่ยนะคะหลายๆครั้งนะคะเธอเนี่ยก็มักจะมีการออกมาพูดถึงเธอแล้วก็อย่างคุณพ่อนะคะอย่างพ่อตุ้มถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบผลักดันเธอในเส้นทางที่เธอชอบแล้วก็ผลักดันเธอนะคะในเส้นทางที่เธอเนี่ยรักมากจริงๆนะคะสำหรับพ่อตุ้มนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็กับคุณพ่อเนี่ยก็คือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะก็คือแบบคุณพ่อเนี่ยคอย support เนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแบบ เอ่อเป็นคนที่แบบมีความสามารถทางในด้านของดนตรีการแต่งเพลงการร้องเพลงนะคะก็เลยแบบว่าสอนยูกิเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเรียกได้ว่าเป็นครูคนแรกของเธอเลยก็ว่าได้นะคะที่คอยฝึกสอนนะคะแล้วก็ทำให้ยูกิเนี่ยเธอเก่งมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าคุณพ่อเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพยูกินะคะสมัยที่เธอเนี่ยเป็นนักร้องบนรถแห่ตอนนั้นเนี่ยน่าอายุน่าจะอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบเท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็คือเป็นนักร้องนะคะบนรถแห่ซาวานั่นเองนะคะที่จังหวัดชัยภูมิจังหวัดบ้านเกิดของเธอ ซึ่งตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยทุ่มเทมากๆกับการเป็นนักร้องบนรถแห่ก็คือนักร้องบนรถแห่เนี่ยนะคะก็คือแบบแตกต่างกันมากๆกับการขึ้นเวทีปัจจุบัน เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะจะต้องแบบร้องเพลงที่แบบเน้น entertain นะคะแล้วก็แบบอายุยังน้อยมากๆ ตอนนั้นประสบการณ์เธอก็ยังน้อยเหมือนกัน แต่ว่าเธอเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะแล้วก็กลายเป็นแบบว่าคลิปใน YouTube หรือว่าในอะไรเนี่ยเธอก็แบบยอดวิวก็คือค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะในตอนนั้น อย่างคุณพ่อเนี่ยนะคะที่ได้มีการออกมาโพสต์นะคะภาพของยูกิเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าหลายๆคนก็แบบว่าได้เห็นกันแล้วก็ต่างแบบว่าเออได้นึกถึงนะคะวันเก่าๆของยูกิเพราะว่าครั้งนี้คุณพ่อนะคะก็ได้บอกว่าการทำงานเป็นประสบการณ์เพื่อชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตการศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเองสู้ๆเร็วๆนี้นะคะอันนี้คือคุณพ่อนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะว่าประสบการณ์เนี่ยก็คือแบบทำให้เธอเนี่ยเก่งขึ้นคุณพ่อเองก็สนับสนุนตลอดพร้อมกับรูปของยูกิที่ตอนนั้นเนี่ยยังเด็กมากๆนั่นเอง อันนี้แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวสำหรับยูกิที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ